รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย
ครับ
ท่าทางจะไปยาก
ไปยากครับ
แล้วพอรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปยากเนี่ยลุงตู่ก็ไปยากนะเพราะแผนเดิมเนี่ยจะทำรัฐบาลเสียงน้อย
ใช่ครับ อืม
แล้วก็ไปดูงูเห่ามา
ครับ
ขอให้รัฐบาลจะแบบว่าเขาบอกเอ้ยไม่ได้ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยรัฐบาลเสียงข้างมากแน่
ครับ
แต่เรื่องนายกเสียงข้างน้อยจากสสแต่เป็นเสียงข้างมากในรัฐสภานะ
นี่ฮะ
เขาคิดอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ แล้ว
แต่
ก็เขามีคำพูดกันว่าเตรียมไปช็อปงูเห่าใช่ไหมช็อปงูเห่า
ต้องบอก ยังไม่ชอบงูเห่าใช่ไหม <laughs> ก็คิดว่าจะทำแบบปี 2562อีก
ครับอืม
ที่แบบว่ามาด้วยกองทัพงูเห่าอะไรเงี้ยนะก็ต้องบอกว่า
อา
สิ่งที่คิดเนี่ยไปยากแล้วเพราะว่าผู้นำทางการเมืองหลายคนที่พูดกับเราเนี่ย
ครับ อืม
บอกนะครับและต้องรวมกันได้ว่าเป็นการปิดทางเสียงข้างน้อยตั้งรัฐบาล
ใช่ครับ
บอกงี้ได้ไหม
ได้ครับ
นะ
อืม
ต้องบอกว่าปิดทางไปแล้วนะครับเพราะว่าหลายคนตามที่คุยกันเนี่ยคือทาง3บก.นะฮะ
ครับ
มีผมพี่โอพี่วีไปคุยแล้วก็พี่ก๊อฟก็ไปคุยด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะก็ไปสัมภาษณ์ด้วยไปคุยด้วยนะฮะต้องบอกว่าเขาเห็นว่าเสียงถ้าเราตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยนะครับพี่ก๊อฟมันเกิดความเสียหายต่อประเทศ
ใช่ครับอืม
เสียหายอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
อย่างแรกเลยคือต่างชาติขาดความเชื่อมั่น
พอเขาเห็นว่ารัฐบาล
เพราะรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ
ไม่มีเสถียรภาพ
นะฮะสูญเสียความเป็นผู้นำในเวทีโลกนะฮะนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศในชะลอการลงทุนเพราะว่าไม่รู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ได้แค่ไหนเพราะว่าสิ่งแรกที่จะต้องพิจารณาเลยคืองบประมาณ
แน่นอน ไม่มั่นใจ ถูกต้อง ใช่
ปี67ใช่ไหมครับ
ได้ไม่รู้ว่างบจะผ่านไหมแต่เขามั่นใจเสียงน้อยไม่เป็นไรฉันชอบงูเห่า
ใช่ฮะ อา
แล้วก็มาผ่านโหวตให้
แต่มันมีความเสี่ยงนะฮะ
ทุก มีความเสี่ยง
แล้วก็ประเทศสูญเสียโอกาสเพิ่มขีดแข่งขันสู้ในเวทีโลกนะครับแล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์แย่งซื้อตัวสส
อันนี้เกิดวงจรอุบาท
ใช่ฮะแล้วก็สุ่มเสี่ยงก่อเกิดความขัดแย้งรอบใหม่ม็อบมาแน่
เอาแน่นอนคนเดินถนนแน่
นะฮะ ครับ
นะฮะต้องไปบอกว่าอันนี้คือความเสียหายถ้าเกิดจะเกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วก็ไป
ครับ
สิ่งที่ผมใช้คำว่าตลอดเนี่ยคือข่มขืนมติมหาชน
ครับ
นะต้องใช้อย่างนี้เลย
ครับ
ต้องบอกว่ามันไปยากตรงที่ว่า ผู้นำทางการเมืองอย่างน้อย4คนนะ
ครับ
ที่เราคุยด้วยเขาประกาศเลยว่าเขาไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยนะคนแรก
ครับ
พลเอกประวิตรพี่ชายที่แสนดีนี่แหละ
ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ชายที่แสนดีของ
นะฮะ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
ครับ
พลเอกประวิตรว่าไงครับ
บอกว่าตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วเอาสวมาบวกผมไม่เอานะครับถ้ารวมแล้วไม่เกินครึ่งผมไม่เอาด้วย
ไม่เอาประกาศชัดเลยนะ
ชัดเจน ชัดเจนครับ
ตอนหลังเนี่ย คุยกับเราเสร็จก็ไปประกาศอย่างนี้ต่อนะ
ไปประกาศอย่างนี้ต่อใช่ครับ
ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะ
บอกว่าต้องดูเสียงสภาผู้แทนฮะคนที่จะมาเป็นนายกเนี่ยไม่ใช่ไปเอาเสียงสวมาโหวตนะฮะและสสบางส่วนแล้วให้ได้เกิน375เนี่ยแล้วจะมาเป็นนายกแล้วไปตั้งรัฐบาลอย่างนี้ไม่ได้นะฮะเป็นเสียงข้างน้อยไม่ได้รัฐบาลไปไม่รอด
ครับ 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 อันนี้พูด ตอนสัมภาษณ์พิเศษกับ3 บก.
ใช่ครับ
นะ คุณวราวุฒิศิลปอาชา
นะก็บอกว่าเราต้องยืนยันเสียงข้างมากก่อนเพราะการบริหารราชการแผ่นดินสวไม่ได้เข้ามาบริหารด้วยฮะ
ครับ อืม
นะฮะในวาระแรกนี่อย่างที่เราพูดคือเสนองบประมาณแผ่นดินแล้วไม่ผ่านถ้าเป็นเสียงข้างน้อยก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่
ใช่ใช่
เพราะว่าต้องลาออกนะครับ
ครับคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภประธานพรรค
ครับ
ชาติพัฒนากล้า
ฮะ
ก็ให้ความเห็นเรื่องนี้แล้วก็มีเหตุมีผลยังไงครับ
ก็ ครับ ครับบอกว่าการไปโหวตเสียงข้างน้อยเป็นนายกเนี่ยมีผลกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลฮะ
อืม
การฟอร์มรัฐบาลและได้เสียงข้างน้อยเนี่ยมีผลกระทบต่อการลงทุน
อืม
หากได้เสียงข้างน้อยถ้าก็จบเลย
ครับ
เราไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่อดทนรอมานาน4 ปีครับ
นั่นแหละรัฐบาลเสียงข้างน้อยเกิดยากจาก4ผู้นำพรรคการเมืองเขาบอกแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่เอาด้วย
ครับ
นะเขาไม่เอาด้วยทั้งพี่ชายด้วยและพรรคร่วมทั้งนั้นนะที่เราสัมภาษณ์มาเนี่ย
พี่ใหญ่ยังไม่เอา ครับใช่ฮะนี่พรรคร่วมฝ่ายตัวเองคือฝ่ายค้านไม่ต้องไปถาม
ครับฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่เอาอยู่แล้ว
ฮะ ไม่เอาอยู่แล้วครับ
นะเขาก็พยายามบอกว่าเขาตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วเขาจะไปแลนด์สไลด์เขาจะอะไร
300 เสียงอะไรว่าไปครับ
เขาบอกว่าอย่างน้อยฝ่ายประชาธิปไตยชนะ
ครับ
แน่อะไรเงี้ยนะไปฟังเสียง3ผู้นำพรรคการเมืองนะที่3 บก.ได้สัมภาษณ์ไว้นะที่บอกประเด็นนี้เหมือนกันไปฟังเลยครับ
ครับ
ก็มีบางท่านออกมาพูดเหมือนกันว่าชาติไทย ยังไงก็ได้ขอให้ได้เป็นแต่รัฐบาล ก็คงต้องก็แล้วแต่ท่านจะท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านก็จะมีความคิดของท่านนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาเลือกตั้งออกมานะครับการผลคะแนนออกมารวมเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยถ้ามันต้องคิดถึงไม่ใช่แค่เฉพาะตอนเลือกนายก มันต้องคิดถึงว่าถ้าหากว่ารวมเสียงสวเข้าไปแล้วแต่ถ้าท่านเป็นเสียงส่วนน้อย แล้วจะบริหารงานกันอย่างไรผมคิดว่าเราคงต้องดูเสียงข้างมากก่อนเพราะว่าเราต้องดูการเวลาบริหารงานราชการแผ่นดินเนี่ย
ครับ
สวไม่ได้เข้ามาบริหารด้วย
นั่นน่ะสิ
นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นเสียงข้างน้อยมันจะไม่เหมือนสมัยรัฐบาลท่านอาจารย์หม่อมคึกฤทธิ์
ครับ18 เสียง
นะครับตอนนั้นสมัยนั้นผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรแต่มันก็อยู่ไม่รอดเหมือนกันเอาว่าเพราะกฎหมายสมัยนั้นกับกฎหมายสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกันแค่เสนองบประมาณวาระแรกเนี่ยถ้าท่านเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วไม่ผ่าน มันก็เลือกตั้งกันอีก
เอากันง่ายๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะยึดประเพณีทางการเมือง นะ
นี่น่าสนใจ
แล้วก็สองเนี่ย ก็ดูผลกันแล้วเขารู้แล้วประชาชนคิดยังไงก็คือ
ประเพณีทางการเมืองให้ชัดหน่อยอยู่กับเสียงข้างมากหรือข้างน้อย
ประเพณีทางการเมืองก็ต้องอยู่กับเสียงข้างมากสิ
คือใครรวมได้เกิน210 อยู่พรรคนั้นกลุ่มนั้น
คือผมเชื่อว่า เราก็ต้องอยู่กับเสียงข้างมากมันจะไปอยู่กับเสียงข้างน้อยจะเป็นรัฐบาลได้ไง
สวมีผลไหมสวมีผลไหมต่อการโหวตนายก
สวมีผลไหม ต่อการโหวตนายก
เที่ยวนี้
รัฐธรรมนูญเนี่ยให้สวเนี่ย มาโหวตนายกได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ทุกคนก็กังวลว่าสวเนี่ยจะโหวตแบบไหนอันนี้เป็นความกังวลแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยกังวลนะ
ครับ
เพราะ
คือ ผมว่าทุกคนก็ต้องมีเหตุมีผลเนี่ยนะอย่างคราวที่แล้ว62สวโหวตยังไง
ก็โหวตได้เสียงข้างมาก
เสียงข้างมาก
สวก็โหวตให้เสียงข้างมากนะ
เพราะฝั่งลุงตู่รวมได้เกิน
สองไม่รู้จะไม่มองว่านายกนายขอแต่ว่านายจุดจุดจุดได้254 นายจุดจุดจุดได้246เอาสวก็เคยปฏิบัติมาแล้วนี่ในการ
อ่าฮะ ก็โหวต อืม
คราวนี้เป็น
ที่จะ honor เสียงข้างมากที่มาจากประชาชนอันนะเคยปฏิบัติมาแล้วนะอันที่หนึ่งนะ อันที่สอง ผลกระทบนี่สมมุตินะ
ครับ
มีการไปโหวต
เสียงข้างน้อย
ให้ผู้ที่ได้เสียงไม่ถึงครึ่ง
เสียงไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งก็คือคนที่ได้เสียงข้างน้อยเป็นนายกสมมุตินะ
สมมติ
แล้วอะไรจะเกิดขึ้น
จะบริหารประเทศยังไง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีสองอย่าง
ครับ
พอโหวตไปแล้วคนที่ได้เป็นนายกฟอร์มรัฐบาลไม่ได้
อืม
ชวนใครใครก็ไม่มา
อืม
ก็เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ
เอาไปซื้องูเห่าได้ไหม
ก็เกิด นะไอ้นั่นก็เป็นวิถีทางนอกระบอบประชาธิปไตยก็ไม่อยากให้เกิด
ครับ
นะต้องเอาบอกว่าคุณเป็นเสียงข้างน้อยแต่มีคนมาโหวตให้คุณเป็นนายก
ครับ
แล้วคุณก็ฟอร์มรัฐบาลไม่ได้
อืม
ครับ
นะแล้วพอประกาศไปทั่วโลกวันนี้ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีท่มาจากเสียงข้างน้อย
มาจากเสียงีน้อย
ประเทศไทยกำลังจัดรัฐบาลที่มีเสียงข้างน้อยผมถามหน่อยเถอะใครจะมาลงทุน
จุดยืนประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่า4 ปีที่แล้วแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้แก้รัฐธรรมนูญเมื่อกี้บอกว่าไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะเรื่องของสวไปโหวตนายกคราวนี้ล่ะ จะแก้ไหมเรื่องสวอำนาจสว
ก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้ต่อไป
ครับ
ครับ
นะครับแล้วจุดยืนประชาธิปัตย์ก็เหมือนเดิม เราเห็นว่าคนที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ต้องเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
ซึ่งมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเท่านั้น
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือทิศทางที่มันควรจะเป็น
แต่ในความเป็นจริงแต่ใน
อันนั้นใช้เวลา อันนั้นใช้เวลา
นะอันนั้นใช่แล้วแต่ความเป็นจริงวันนี้ ยังอีกปีหนึ่งสวเนี่ยเลือกตั้งครั้งนี้สวยังมีอำนาจยังมีดาบอยู่
ครับ หมด โหวตครั้งนี้
โหวตครั้งนี้
หลักใหญ่ก็คือว่าต้องดูเสียงสภาผู้แทน เพราะว่าคนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่ใช่แค่
ครับ
ไปเอาเสียงวุฒิสมาชิกมาบวกกันกับเสียงสสบางส่วนแล้วก็ได้เกิน375แล้วก็จะมาเป็นนายกแล้วก็ ไปตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนเพราะพอไปดูเสียงสภาผู้แทนได้ไม่ถึง251ถ้าอย่างนั้นรัฐบาลไปไม่รอด
เพราะฉะนั้น step แรกคือต้องไปรวมได้เกิน 250
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องมี2ข้อ
ข้อแรก
ต้องมี2เงื่อนไข1ต้องได้375ขึ้นไปใน2 สภารวมกัน2ต้องได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนอย่างเดียวด้วย
ในสองสภา คือ
จึงจะเป็นนายกหรือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้
ถาม ถามตรงๆว่า
ต้องเป็นอย่างนั้น
ประชาธิปัตย์เอาไหมถ้าสมมติว่าฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าได้200รวมได้200 และรวมหมายถึงประชาธิปัตย์ด้วยนะและก็บอกว่าใช้เสียงสว
200 เพื่อให้เกิน 376
ทั้งหมดเลยไปโหวต อย่างนั้นประชาธิปัตย์เอาไหม
ต้องมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนครับ
ซึ่งมันไม่มี
ซึ่งก็ต้องมี
ถ้าไม่มีไม่ร่วม
เสียงข้างมากไม่งั้นไปไม่ได้ครับไม่งั้นกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันพังตั้งแต่นับ
ไม่เอา
ซึ่งประชาธิปัตย์ไม่ร่วมแน่นอนกับแนวคิดเป็น
หนึ่ง มันพังตั้งแต่นับหนึ่งไม่ต้องบอกร่วมไม่ร่วมแล้วครับมันพังตั้งแต่นับหนึ่งมันไปไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
มันย้อนแย้งกับวิถีประชาธิปไตยรัฐสภา
อืม
ชัดเจนทั้ง3คนเลยนะ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนมากว่าไม่เอารวมทั้งลุงป้อม
ครับ ใช่ครับ
นะลุงป้อมอะไรก็ชัดเจนหมดแล้ว
ครับ
คือที่เลือกมาให้ดูนะ ขั้วที่พี่ก๊อฟบอกนะคือขั้วรัฐบาลเอง
ขั้วรัฐบาลเองนะ
ขั้วที่ไปคิดเอาเอง
ฮะ
คือจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้คิดด้วยนะ
ครับ
คนที่ไปคิดคือคนของรวมไทยสร้างชาติคิดว่าเอาทำไม่ได้ขั้วนี้รวมกันได้
ใช่ครับ ครับ
230แล้วไปเอาสว
มาโหวตก่อนหลังจากนั้นเขาไปชอบงูเห่า
เข้ามาหนุน แต่ถามเขาหรือยังล่ะ เนี่ยดู3พรรค
ครับ
4พรรครวมทั้งลุงป้อมเขาไม่เอา
ใช่ฮะแล้วก็อย่างที่พี่ช้างเล่าเนี่ยก็คือว่าบาดแผลที่ไปฝากเขาไว้อะ
ใช่
ไปดูดเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
คือหลายอันน่ะไปเสียบเขาอะ
ครับ ครับใช่
ต้องบอกใช้คำอย่างนี้นะ
ฮะ
ทั้งเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหประชาธิปัตย์เขาไม่ใช่แค้นแค่ดูดนะไอ้เรื่องไอ้ประกันราคาอะไรเงี้ยก็ยังให้คนมาเสียบเขาอีกนะ
ครับ
แล้วก็ไปแย่งขโมยซีนอีก
ขโมยซีนแย่งผลงานแข่งแย่งผลงานกันนะฮะเรื่องขึ้นเงินอสมอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะมาหลายเรื่อง
นะ ครับ แล้ว อันนี้ไม่ต้องพูดถึงลุงป้อมเนี่ยที่ไม่พอใจ
ครับ ฮะ